ผลบุญช่วยให้แม่พ้นจากนรกมืด ตั้งแต่ออกบวชปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ตั้งใจบำเพ็ญบุญไม่ลดละ เดินจงกรม ยืนภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ เสร็จแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่ม ก็อุทิศส่วนกุศลไปให้แม่ผู้บังเกิดเกล้าทุกวัน ปุญญัง อุทิสสะ ทานัง สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอบุญจงไปช่วยเหลือแม่ของข้าพเจ้า ชื่อว่านางเลี่ยมชมพูวิเศษ ดวงจิตเขานั้นไปสิงสถิตอยู่สถานที่ใด ไกลหรือใกล้นั้น ขอบุญจงไปช่วยเหลือให้พ้นจากทุกข์นั้น นั่นแหละก็อุทิศส่วนบุญไปให้อย่างนั้น จนกระทั่งอายุพรรษาล่วงมาได้ยี่สิบห้าพรรษา แม่ก็พ้นจากนรกมืดมาเกิดกับหลานสาว พออายุสองปีก็พูดจาได้ความรู้เรื่อง แม่ยายเขาเรียกใช้ อีล่าไปหยิบของมาให้แม่หน่อย มึงอย่ามาเรียกกูอีล่า กูเป็นแม่มึงนะ เป็นแม่ได้อย่างไร เพิ่งเกิดมาได้สองปี สมบัติร่างกายนี้ไม่ใช่แม่หรอก เป็นหลาน แต่ว่าใจของฉันนั้นเป็นแม่ของพวกท่าน นั่นแหละ เขาก็เลยมานิมนต์ให้ไปซักไซ้ไต่ถามดู ก็เลยได้ความว่าเคยเป็นแม่ในชาติก่อน เมื่อถามว่าเป็นแม่นั้นมีบุตรกี่คน เขาก็ตอบได้ว่ามีบุตรหกคน คนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เขาก็ไล่ชื่อเสียงเรียงนามได้ รวมทั้งสามีภรรยา ญาติมิตรสายโลหิต ปู่ย่าตายาย เพื่อนบ้าน เขาบอกได้ถูกต้องทุกอย่าง ตลอดจนเรื่องเลือกสวนไร่นานั้น ก็บอกได้ถูกต้อง รวมทั้งหลักฐานเครื่องหมายต่างๆก็บอกได้ไม่ผิด แต่แล้วก็ยังไม่ลงเอย จึงได้ถามเขาต่อไปอีกว่า หลวงพ่อคิดถึงเจ้านั่นแหละ จึงได้ออกบวช แล้วอุทิศส่วนบุญไปให้ได้รับหรือไม่ เขาว่าได้รับ ได้รับแต่ตอนกลางคืนห้าทุ่ม ได้รับทุกคืน แต่ตอนเช้าไม่ได้รับ ไปอยู่ที่ไหนเล่า เขาต่อว่ากลับมาอีก ตอนเช้าหลวงพ่อทำบุญน้อย พอตีสองก็ลุกขึ้นมาทุกวัน แล้วนั่งสมาธิตั้งแต่นั้นไป จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่ แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเช้า จากนั้นก็ไปทำกิจวัตร จึงไม่ได้อุทิศส่วนบุญไปให้ อุทิศให้เฉพาะตอนเย็น เพราะตอนเย็นเดินจงกรมตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงห้าทุ่มทุกวัน แล้วก็หยุดยืนนั่งสมาธิ ไหว้พระสวดมนต์ อุทิศส่วนบุญไปให้ เพราะตอนเย็นนั้นได้บำเพ็ญบุญมาก เขาว่าถ้าได้ทั้งเช้าและเย็นก็คงจะพ้นจากนรกมืดได้เร็วกว่านี้ ก็ถามเขาต่อไปว่าไปอยู่นรกมืดนั้นได้อย่างไร เขาก็ว่าเมื่อขาดใจแล้วนายนิริยบาลมาคุมตัวไปฝากไว้ในนรกมืดไม่มีแสงสว่างเลยมืดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้เห็นแสงพระอาทิตย์พระจันทร์เลยในนรกมีคนมากเท่าไหร่ ดวงวิญญาณในนรกมืดนั้นแน่นขนาดแออัดกันอยู่เหมือนข้าวสารยัดกระสอบนั่นแหละ ทีนี้เมื่อพวกท่านอุทิศส่วนบุญไปให้จ่ายมบาลก็บอกว่านางเลี่ยมชมพูวิเศษจงมารับเอาส่วนบุญที่ลูกบวชในศาสนาอุทิศมาให้ทุกวันคืนนั่นแหละฉันก็ดีใจ เมื่อรับเอาบุญทุกวันคืนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไปถึงยี่สิบห้าพรรษาก็เลยพ้นจากกรรมชั่วช้าลามกทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาอยู่เหนืออำนาจการบังคับของจ่ายมบาล เพราะอำนาจของบุญนั้นตัดกระแสของบาปกรรมในนรกออกได้ เขาก็เลยปล่อยไปตามเรื่องหมดกรรมเวรแล้วขอแม่เจ้าจงไปตามเรื่องเถิดจงไปเกิดที่เมืองมนุษย์แล้วเขาก็เปิดประตูเหล็กให้เสียงประตูดังสนั่นเหมือนฟ้าร้องได้เห็นแสงพระอาทิตย์สว่างจ้าก็ดีใจ แล้วก็หันหน้าไปร้องบอกลาพวกที่ยังอยู่ในนรกว่า พี่น้องทั้งหลายฉันขอลาไปเกิดเมืองมนุษย์ก่อนนะ พวกที่เหลืออยู่ก็ร้องไห้กันสนั่นหวั่นไหวเหมือนอึ่งอ่างในฤดูฝนไปไหนไม่ได้เพราะบาปกรรมรึงรัดผูกมัดไว้กับสถานที่นั้น บาปไม่อนุญาตให้ไปเพราะยังไม่หมดเขตเวรกรรม จากนั้นจ่ายมบาลก็ว่าขอให้ไปดีโชคแม่มีแล้วเพราะได้ลูกเป็นนักปราชญ์ชาติเมธีใจดีมีศีลธรรมออกบวชบำเพ็ญบุญ ส่งมาให้ก็ดีมากนับว่าหาได้ยากในโลกนี้นั่นแหละก็เห็นอำนาจของการบวชบำเพ็ญบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แม่ไปตกนรกมืดบุญก็ไปช่วยเหลือให้มาเกิดในตระกูลเดิมได้ก็หมดความห่วงใยอาลัยแล้วได้เห็นผลประจักษ์อย่างนั้น สมัยหนึ่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไปวิเวกที่ดงหม้อทองอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครกับหลวงปู่ขาวอนาลโยและพระอาจารย์จวนกุลเชษโถ และพระอื่นๆอีกรวมแล้วมีพระ เจ็ดถึงแปด รูปด้วยกัน คืนนั้นในขณะที่เดินจงกรมอยู่ประมาณ สี่ห้า ทุ่มก็มีช้างฝูงใหญ่ราวสิบตัวเดินเข้ามาหา พอห่างได้ระยะหนึ่งเส้น จ่าฝูงก็กระทืบตีนสามครั้งแล้วก็โบกหูไปมาแล้วก็ชูงวงขึ้น ขณะนั้นอาตมาก็ไม่มีความสะทกสะท้านหรือเกรงกลัวอย่างไรทั้งสิ้น เพราะอำนาจพระธรรมเกิดขึ้นแล้วที่จิตคือความสงบนั้นจึงกำหนดถามพระธรรมตัวเองขึ้นมา ช้างเขามาทำอะไรกัน พระธรรมพูดขึ้นว่า ช้างฝูงนี้เป็นญาติของเรามาแต่ชาติปางก่อนโน้น ขออนุโมทนาส่วนบุญกับเรา จงอุทิศส่วนบุญให้เขาเสีย ก็เลยตั้งใจมั่น แล้วแผ่เมตตาให้ว่า ช้าง พวกท่านกับอาตมาเป็นญาติกันมาแต่ชาติปางก่อนโน้น มาชาตินี้ก็ได้มาประสบพบปะกัน จงอนุโมทนาส่วนบุญนะ จะอุทิศให้ ปุญญัง อุทิสสะทานัง สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับส่วนบุญเถิด จากนั้นก็ให้โอวาทแก่เขาว่า ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงน้อมเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไปไว้เป็นที่พึ่งนะ ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาประจำชีวิตไม่ลดละ ท่านทั้งหลายจงตั้งต้นอยู่ในศีลห้า ปาปะกัง ปาณาติบาต อย่าเพิ่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมนุษย์นะ เป็นบาป อย่าเพิ่งลักขโมยกินของไร่ของสวนเขานะ เป็นบาป เขาจะฆ่าเอา อย่าเพิ่งนอกใจซึ่งกันและกัน นั่นแหละ อันนี้เป็นข้อสำคัญมั่นหมาย เมื่อพวกท่านมีพระไตรสรณคม พุทโธ ธัมโม สังโฆ เป็นสรณะที่พึ่งแล้ว มีศีลห้าประจำชีวิตอีก ก็จะได้นุสธรรมโม เปลี่ยนชาติภพจากสัตว์เดรัจฉานไปเป็นมนุษย์ เมื่อเปลี่ยนชาติภพแล้วจะได้ทำคุณงามความดี เหมือนอย่างข้าพเจ้านี่แหละ เขาก็ตั้งใจฟังจนจบ จากนั้นจ่าฝูงก็กระทืบเท้าสามครั้ง แล้วโบกหูพึบพับจากไป สมัยนั้นที่ดงหม้อทองยังเป็นป่าดงทึบ มีสัตว์ป่ามากมาย ทั้งช้าง ทั้งเสือเหลือง เสือโคร่ง ส่งเสียงร้องกันสนั่นหวั่นไหว แต่สัตว์ร้ายเหล่านั้นก็ไม่ได้มาทำอันตรายแต่อย่างใด เพราะอำนาจของการประพฤติธรรม บันดาลให้เป็นมหาเสน่ห์ มหานิยม